สวัสดีครับ ผมเกตตี้มีโชว์วันนี้จะมารีวิวร้านกุ้งทอดกรอบนะครับ
ตอนนี้เกสอยู่ที่ไหนนะครับ
ตอนนี้เกตอยู่ที่ ตลาดนัดเทพลีลานะครับ
วันนี้วันเสาร์หรืออาทิตย์ครับ
วันเสาร์นะครับ
ไหนร้านร้านกุ้งที่ว่าอยู่ไหนครับ
นี่ครับ ตลาดเปิดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะครับ
อ๋ออยู่ใกล้ๆตรง ทางเข้าซอยรามคำแหงสามสิบเก้านะครับทางนี้นะครับ
ตึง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 
ร้านกุ้งทอดทอดกรอบนะครับ โอ้วันนี้คนเยอะมากเลยนะครับท่านผู้ชมครับ กุ้งทอดกรอบแพละเท่าไหร่นะครับแพละเท่าไหร่ครับ
แพละสามสิบห้าบาทนะครับ
ถ้าสามแพเท่าไหร่ครับ
ร้อยนะครับมันเหมือนแพนะครับก็เลยเรียกแพ
อ๋อเหมือนแพไม้ไผ่ใช่ไหมครับ
ได้ครับ
และนี่คืออะไรครับ
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม อ่ะคราวนี้จะดู ขั้นตอนการทอดกุ้งนะครับ อ่าเกสอยู่ตรงนี้นะครับ ไหนครับกุ้งกุ้งสดยังไงครับ ตัวใหญ่ไหมครับกุ้งครับ
กุ้งตัวเล็กค่ะเป็นกุ้งฝอย
กุ้งฝอยตัวเล็ก มือรองล่าง
น้ำจืด
กุ้งน้ำจืดนะครับ เอามาจากตลาดหรือจังหวัดไหนครับมาจากสมุทรสาครเลยใช่ไหมครับ
แถวนั้น
แล้วเวลาจะทอดทำยังไงครับ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว
ขอขอให้ให้ตรงนี้เสร็จก่อนนะครับเราจะทอดให้ดูนะครับ
อันนี้ทอดยังไงกลม
เนี่ยมีมีมีคนถามว่าทำไมทอดยังไงถึงกลมนะครับ เขาสงสัยนะครับ
ทอดเก่งมาก
หรือว่าใช้บล็อกพิมพ์หรือเปล่าครับหรือยังไงครับทำไมถึงกลมนะครับ
กุ้งติดกันจนกลมเลยนะครับ ปิดไฟ
เดี๋ยวเขาก็เท
โอ้ทอดให้กลมเลยนะครับ ไม่ต้องใช้บล็อก
ไม่ไม่ต้อง
ใช้ฝีมือโดยเฉพาะเลยนะครับ
ครับผม
ทอดมากี่ปีแล้วครับ
ปีกว่า ปีกว่า
โอ้
วิธีทอดเราก็หมายความว่าเราใส่แป้ง
แป้งที่ใช้นี่แป้งอะไรครับ
แป้งแป้งทอดกรอบแป้ง ยู เอส เอ็ม
ครับ
ทีนี้ใส่แป้งเราก็ใส่ย้ายมันทับกัน
อ๋อใส่กระจายกระจายอย่าให้ทับกันนะครับ
ใส่กระจายมาแล้วเราก็คน คนเพื่อให้แป้งมันแตกพอแป้งมันแตกแล้วมันก็จะฟู แป้งมันจะฟูฮะ เดี๋ยวเรื่อง ในเรื่องที่เราทำให้กลมเนี่ยให้รอมันรอให้มันแป้งมันแข็งตัวนิดหน่อยแล้วเราก็ดึงเข้ามา
ครับ
เดี๋ยวเดียวก็แข็งตัวแล้ว
เสาร์อาทิตย์ขายที่เทพลีลาใช่ไหมครับ
ครับผม
วันธรรมดาขายที่ไหนครับ
ไปหลายที่ครับ
จันทร์ถึงศุกร์ครับ
ไปหลายที่ครับ
บอกบอกตลาดได้ไหมครับเผื่อผู้ชมตามไปครับ
วันธรรมดามีวันวันจันทร์ก็วิภาวดีซอยหกสิบสี่ วันอังคารก็ตลาดทองเงินสุขาภิบาลห้า
ครับ
อย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็วันพฤหัสก็ซอยพหลโยธินซอยสี่สิบแปดมันไปที่เราที่ละวันละวันทีนี้เนี่ยสองวันเสาร์อาทิตย์ที่อื่นจะไปเจ็ดวัน
โอ้ ครับ
เพราะว่ามันจะหมุนเวียนกันไปพอดี เนี่ยเราจะตอนนี้เราจะดึงเนี่ย
ดูนะครับจะทำกลมนะครับเกตเกต ดูว่าจะเป็นแผ่นยังไงนะเป็นกลมๆทำไงดูนะ
อ๋อตอนนี้เป็นกุ้งก็เอามาปั้นปั้นปั้น กุ้งกลมเลยนะครับ แล้วก็รอให้มันแห้ง ไปมันเทแล้วก็
นี่ก็กลมแล้ว
กรอบมากเลยนะครับ
เดี๋ยวรอให้รอให้กรอบก็เอาขึ้น เอาขึ้นไปพักน้ำมันก็จบ
ครับ ชื่อชื่อร้านนี้เขาเรียกป้าอะไรครับ
ป้าดาวค่ะ
ป้าดาว
ค่ะ
น่าน่าจะมี
คนฉลาดไม่หมดเนี่ย
ชื่อด้วยนะเนาะ
มันยังไม่ได้ทำแต่ก่อนเขามาทำแล้วเขาก็เอาตังค์ไปร้อยหนึ่งเขาก็ไปเลย
ครับครับ ครับครับ
หายไปเลยไม่มาเลยโน่นแม่ค้าไปอยู่หลายร้าน
คนทำป้ายหายไปเลยนะครับ
ตอนนี้ก็ขึ้นไปพักน้ำมันแล้ว
โอ้เสร็จแล้วนะครับ
แต่แล้วเอาขึ้นไปพักน้ำมันแล้วก็เดี๋ยว
ต่อเริ่มมันแห้ง โอ้โห
โอ้ลงใหม่แล้วครับ
ลงแบบ อะไรก็ไม่รู้เหมือนสาร
ทอดได้ทีละวงเหรอครับ
เล่นเทียวจะวงครับ
โอ้
อ๋อทอดทอดได้ทีละวงนะครับ
แล้วก็เราหลายวงไม่ได้บ้างมันจะติดกัน ถ้าไม่ทันเราต้องทอดสองกระทะ
สองสี่หกแปด
ทะละวง
สอง
ตอนนี้เสร็จแล้วเสด็จน้ำมันแล้ว
ทอดมาประมาณยี่สิบสามสิบครั้งแล้วนะครับ
อ่ะเห็นไหมเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
มาแล้วครับ
ได้แล้วนะครับอ่ะคราวนี้เราจะไปซื้อ อุดหนุน อ่ะคุณยายนะครับ เจ๊เจ้าเกียนครับ
หนึ่งอันครับ
หนึ่งอันถือถือเงินไว้ก่อนนะครับ
เอาเงินออกไปจากตัวสามสิบห้าบาทนะครับ
ครับ
แต่นี้ร้อยนี่
อ่ะ ซื้อหนึ่งแพรนะครับ ขายทุกเสาร์อาทิตย์นะครับ เวลาขายก็ประมาณบ่ายสามจนถึงประมาณสามทุ่มนะครับทุกเสาร์อาทิตย์นะครับ
ได้แล้วครับเป๊ะ
โอ้ได้แล้วนะครับ ตี้มีโชว์นะครับข้างหลังนะครับกดติดตามไปด้วยนะครับ
ตามด้วยนะครับ สองช่องทาง
โอเคนะครับลาไปแล้วลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับกุ้งทอดกรอบนะครับเกตตี้บอกลาผู้ชมนะครับ
ผมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายสตอ
ลาไปแล้วลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับฝากกดติดตามเกตตี้มีโชว์ด้วยนะครับ